สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องของเรานำเสนอทุกเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร เทคโนโลยีขั้นสูงและระบบอาวุธล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เน้นความแรง ความแม่นยำและนวัตกรรมล้ำหน้าอย่าลืมติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุด วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ล้ำสมัยและทรงประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก Meteor Air to Air Missile รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จรวดที่ออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้าและเปลี่ยนเกมการสู้รบในอากาศอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพียงอาวุธแต่คือเทคโนโลยีที่บ่งบอกถึงอนาคตขององค์การต่อสู้อากาศ Meteor เป็นจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ถูกพัฒนาโดย MBDA ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนด้านการป้องกันประเทศจากหลายประเทศในยุโรป จุดเด่นของ Meteor คือการใช้เครื่องยนต์แบบ ramjet ที่สามารถควบคุมการเร่งความเร็วระหว่างการบินได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้จรวดมีพิสัยที่ไกลมากกว่า เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม อย่างชัดเจนโดยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการอัปเกรดระบบควบคุมดิจิทัลใหม่ เซ็นเซอร์เรดาร์ภายในและระบบอัจฉริยะในการติดตามเป้าหมาย ทำให้ Meteor ปี สองพันยี่สิบห้า มีความสามารถในการทำลายเป้าหมายที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น จุดที่ทำให้ Meteor โดดเด่นคือความสามารถในการรักษาแรงขับเคลื่อนตลอดเส้นทางบิน ด้วยเครื่องยนต์แบบ ramjet ทำให้มันสามารถปรับแรงผลักดันให้เหมาะสมกับระยะทางและตำแหน่งของเป้าหมายได้ตลอดเวลา ต่างจากจรวดทั่วไปที่ใช้เชื้อเพลิงในช่วงแรกแล้วปล่อยให้แรงเฉื่อยพาไป Meteor จึงสามารถวิ่งไล่ล่าเป้าหมายได้แม้เป้าหมายจะหลบหลีกหรือพยายามหนีด้วยความเร็วสูง Meteor ยังสามารถสร้าง No Escape Zone ที่กว้างกว่าจรวดอื่นๆในประเภทเดียวกันกล่าวคือมันสามารถล็อกเป้าหมายและรับประกันการทำลายได้แม้เป้าหมายจะรู้ตัวและพยายามหลบหนี ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีนี้ได้รับการปรับปรุงให้สามารถรับมือกับเป้าหมายที่มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ stealth ได้ดีขึ้นกว่าเดิม Meteor ปี สองพันยี่สิบห้า มีระยะยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังคงรักษาความแม่นยำไว้ได้ในระยะไกล ด้วยการผสานข้อมูลจากเรดาร์ของเครื่องบินยิง และเรดาร์ Active Seeker ภายในตัวจรวดทำให้มันสามารถปรับเส้นทางบินระหว่างทางได้อย่างแม่นยำ และยังลดโอกาสที่เป้าหมายจะหลุดรอดจากการล็อกเป้า อีกหนึ่งจุดเด่นของ Meteor คือการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Data Link ระหว่างตัวจรวดกับเครื่องยิงทำให้เครื่องบินสามารถอัปเดตตำแหน่งของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ไปยังตัวจรวด แม้ว่าเป้าหมายจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วหรือเปลี่ยนทิศทาง Meteor จะยังคงได้รับข้อมูลล่าสุดทำให้เพิ่มโอกาสในการโจมตีสำเร็จอย่างมาก ในแง่ของเทคโนโลยีภายใน Meteor ปี สองพันยี่สิบห้า มีการติดตั้งระ บบควบคุมดิจิทัลใหม่ที่สามารถคำนวณเส้นทางและความเร็วของเป้าหมายได้เร็วขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นก่อนรวมถึงระบบอัลกอริทึมปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถคาดการณ์พฤติกรรมเป้าหมายและปรับการเคลื่อนไหวของจรวดให้เหมาะสมได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Meteor กลายเป็นอาวุธที่กองทัพอากาศทั่วโลกให้ความสนใจ Meteor สามารถติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่หลายประเภท เช่น Eurofighter Typhoon Dassault Rafale Saab Gripen เอ็น จี และในบางเวอร์ชั่นก็สามารถใช้งานร่วมกับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ได้อีกด้วยซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า มีการขยายการใช้งานให้สามารถติดตั้งกับแพลตฟอร์มอื่นอย่างเครื่องบินโดรนขนาดใหญ่และระบบยิงทางพื้นดินในเวอร์ชั่นทดสอบ ระบบภายในของ Meteor ได้รับการออกแบบให้ป้องกันการแทรกแซงสัญญาณจากฝ่ายตรงข้าม หรือ Electronic Countermeasure อี ซี เอ็ม ได้ดียิ่งขึ้นระบบเรดาร์ Active Seeker รุ่นใหม่ช่วยให้ Meteor มีความแม่นยำสูงมากแม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนหรือจุดบอดจากการป้องกันตนเองของเครื่องบินเป้าหมาย ด้านความเร็ว Meteor สามารถทำความเร็วได้สูงถึง Mach สี่ ซึ่งหมายถึงเร็วกว่าสี่เท่าของความเร็วเสียง การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเช่นนี้ทำให้เป้าหมายมีเวลาน้อยมากในการตอบสนองหรือหลบหลีก และด้วยระบบนำทางอัตโนมัติร่วมกับ เอ ไอ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า จึงนับว่า Meteor ได้ขยับเข้าสู่ยุคของ Smart Missile อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีการทดสอบ Meteor กับระบบร่วมรบหลายตัวในสนามรบจริง เช่นการซ้อมรบของ NATO และการทดสอบกับระบบเซ็นเซอร์แบบ Full Network หรือเครือข่ายการตรวจจับร่วมที่ใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งมาวิเคราะห์รวมกัน ส่งผลให้ Meteor กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ฉลาดและเชื่อมต่อมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ในด้านการออกแบบตัวจรวด Meteor มีรูปทรงเรียวยาวเพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านแรงเสียดทานของอากาศ นอกจากนี้โครงสร้างภายนอกยังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง เช่นคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมอลลอยทำให้มีน้ำหนักเบาและทนแรง G ได้สูงมาก Meteor ยังถูกออกแบบให้มีความสามารถในการ Launch and Leave คือยิงแล้วไม่ต้องควบคุมต่อนักบินสามารถทำภารกิจอื่นต่อได้โดยไม่ต้องติดตามหรือกังวลว่าจรวดจะพลาดเป้า อีกทั้งยังสามารถยิงได้พร้อมกันหลายลูกใส่เป้าหมายต่างกันในระยะเวลาสั้นๆ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้แบบหลายเป้าหมายพร้อมกัน ในปี สองพันยี่สิบห้า Meteor ยังถูกคาดว่าจะถูกนำมาติดตั้งกับระบบ เอ ไอ Based Fire Control System เพื่อให้การตัดสินใจยิงเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดโดยอ้างอิงจากข้อมูลเชิงลึกที่ประมวลผลแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะช่วยให้จรวดมีบทบาทสำคัญในการรบยุคใหม่อย่างแท้จริง สรุปแล้ว Meteor Air-to-Air Missile รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีด้านการต่อสู้อากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบัน ด้วยพิสัยไกลความเร็วสูงความแม่นยำระดับสูงและการผสานเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นจรวดที่ไม่ได้แค่ยิงแต่คิดวิเคราะห์และไล่ล่าเป้าหมายอย่างอัจฉริยะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืม